พี่น้อง ทักทายสบายดีกันเบิดสุขทุกคนพี่น้องอือเห็นนะ มื้อนี้เฮามาซื้อซี้นหมูพี่น้อง อยู่นี่แม่นบ่อนโรง โรงสะโรงซี้นหมูพี่น้อง บ่อยากเว้าอันนั้นปานใดเนาะ เพราะว่านี่เขาเจ้าจะอัน บ่อนครัวหมูหั้นนะพี่น้อง อยู่นี่แม่นนี่พี่น้องเนื้อสดอยู่นี่เนาะเพราะว่า เขาเจ้าอันเฮ็ดไปขายตลาด ตลาดนัด ไปขายทุกมื้อบ่ห้ามตลาดนัดนี่
บางมื้อบ่ได้ไป มีแต่มื้อวันศุกร์หั้นบ่ได้ไป
โอ้ เออหักตลาดนัดมีอยู่คุมื้อบ่มีแต่วันศุกร์บ่
อือ
โอ้ สงวนลิขสิทธิ์บ่
ได้ได้จักโลเอาจักโล
เอาบ่หลาย
โอ้ยเอาหลายๆ
เอาจักสิบโลนี่แหละ <laughs> เอาร้อยบาท
โอ้ยร้อยบาทเอาจักสองสามพันกว่า
โอ้ยเอาไปยังสองสามพัน
ต้มข้าวเปียกมันเลี้ยง
คันมีผู้ซัพพอร์ตต้มข้าวเปียกยังว่าเนาะ
ว้าย
ต้นทุนตัวเองมันบ่ได้ได้ <laughs>
มีว่า
ต้นทุนตัวเองนี่กินก็สิบ่รอดแล้ว
เห็ดเข้าไป เป็นไก่ลง
เออ มันเบิดก็มาซื้อใหม่ของอันอันนั้นอยู่เรื่อยๆเนาะ เอามือไว้เฮิงมันผัด มันเถื่อไผ่ดับผัดสิ้นเน่าสิ้นหยัง ไผ่ดับดุกระดอบ้านเฮานะ
ตามร้อยไว้เป็นที่ บอกว่าหน้าคนหล่อด้วยนะ
<laughs>
ตามร้อยลงมาที่ไว้เป็นที่
บ่ฮอดดอก ก็กินแนวใหม่นำเนาะ
เก็บเลยคือบอกเก็บเงินเลยดีๆอ่ะ แล้วคือว่า เดี๋ยวจิก ซื้อเบียร์หมดเลย
อืม ไปตลาดไสมื้อนี้คือยังบ่เห็นมา
ฮะ
ไปตลาดอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ตลาดไส
แม่ แม่เกิดไปกับลูก เขาเกิด
อืม
เขาบ่ได้ไป เขาเลี้ยงงัวเด็กเลี้ยงงัวเนาะ
เด็กเลี้ยงงัว เหมาะสมแบบนั้นเลี้ยงงัวน่ะ
โอ้ยเอาเหมาะสมหลายมื้อเช้านี่ เจอเบ็ด ข้ามืออ่างหยาม
เอาไปเฮ็ดจั่งใด
เศร้า
สาวเกี่ยวหญ้า
บ่บ่ได้เกี่ยวแล้วตัดเลย
เออเออ
เอาหญ้าขึ้นรถนะ
อันยังเด้
ก็ยังว่าได้ให้ตะเหิมเฮ็ดคาดให้ โอ้ย
ผัดเอามือเช้ายังก็ได้ว่ามีขาดคักแน่
คาดบ่มีแล้วบ่มีเงินซื้อเนาะ
โอ้ยอุกอ่างเด้ ขายหมูอยู่กะ
โอ้ยขายเนาะ
จะแม่นเว้าคือ
เขาขายเขาบ่ได้ขาย
อ๋อเชื่ออยู่ลืมว่าเพิ่นบ่ได้ขายเมียขาย <laughs> นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่ไปตลาดแล้วบ่ค่อยมักซื้อซี้นหมูอยู่ตลาด
สดใหม่ทุกวันเลย
อืมสดใหม่ทุกวันซื้ออยู่นี่นะ
อืม ไปเสือมันยัง วิ่งได้อยู่ไหม เดี๋ยวจะออกเบิ่งมอเตอร์ก่อน
เพราะว่าซี้นตลาดนะ บ่ได้ขายเขาเจ้าดอก
เออบ่บ่ต้อง
ตามความมักเนาะเออ ตามความมักของไผของมันความนิยมของไผของมัน
ความพอใจของฉันอืม
เฮามีแต่มาเอาบ่อนสดๆเฮาน่ะ ทีนี้ทีเดียว
อืม มื้อเช้ายังเล่นเล่นอยู่ได้
<laughs>
นี่แหละ เบิ่งมอเตอร์แล้ว
ห้องได้แล้วเฮ้ยเฮียนน่ะ
มหนึ่ง
โอ้มหนึ่ง เก่งเก่ง มาซื้อน้ำพ่อค้าน้อย ถ้าลูกใหญ่ท่านที่จ้องเป็นลูกเคยอยู่ ว่าซั่นเด้พี่น้อง กระปอก ตวหนาหาเฮือนเจกันนี่แหละพี่น้อง ตัวหนาเฮือนแม่คิงคำ ขายหมูสดพี่น้อง สดทุกวัน ไปขายตลาดแน่จงไปขายเฮือนแน่ โอ้พ่อค้ากระเสือขาดผู้คือขนาด กลับพี่น้องกลับ พอๆกันอยู่หน้าเด้อพี่น้องมันเสียงอ่น มาถึงบ้านพี่น้อง ก็จัดการปิ้งเลยสิคะอยู่อะไร มาแล้วก็โอ้เล็กปิ้งนี่นะคะกับพัดพี่น้อง ดำเลยเด้นี่ มือเงียบเงาแล้วพี่น้องยิงแม่บ่อยู่ ไปยังกินข้าวนี่จังได๋ปิ้งหมูสุกนี่ เอือบใส่น้ำมันหอยพี่น้อง ซอสหอย ซอสหอยจ้ะพี่น้องก็เลยเรื่องแอมแต้มมีจังซี่ เห็นหุ่งเห็นเฮืองอยู่บ่พี่น้องเอ้ย กับกล้องหน่วยนี้นะ ไปโลดไปโลด สิป้อนข้าวเด็กๆพี่น้องมาเดียว กับหมู ปิ้งเขากินเอง อย่าหายอย่าหายอย่าหาย ถ้าเบิ่งบ่ได้เด็กกินข้าวเด้อพี่น้อง เออสบายดีปะลุงพร้อม เบิ่งมานี่มามามาสิเฮ็ดให้มาอย่าพาเบิ่งไผสิเฮ็ดแบบนั้นนี่เฮ็ดแบบซี่เฮ็ดแบบซี่เบิ่งนี่
อืมอืม
เออนี่เอาข้าวนี่เอาแม่จกให้เอา นางงามๆลูกนางงามๆนางงามๆ เออโป้งไว้แบบนั้นแหละเออนางงามๆเออไอ้สบายดีปะลุง
สวัสดีพี่น้อง
ป่าลุง
ให้พี่ไปลุง
สวัสดีพี่น้อง
น่ะน่ะน่ะเข้ากันทะลึ่งเนี่ยนะ แม่สิต้มน้ำร้อนแม่น้ำแม่กินยังบ่มีถ่านดังกระเบิดนี่ พ่อสิลงไปเอาถ่านดังพ่อมนี่นะ สิพากันกินกินจะดีเด้อกินมันอิ่มเด้อ
อืมแต่เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ อืม
ยอมเด้อลูกเด้อยอมเด้อไอเดียวเด้อ
มันกัดเอา
นางหมูเด้อ
จะเอา
อืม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  อยากเล่นเจาะอยู่เนาะ
เดี๋ยวป้าบอกว่าให้มานั่งกินจบดีบ่ต้องไปวนกล้องป้า
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำนี่อยากกินน้ำนี่ เอาไปได้มึงให้รู้ตอนนี้มึงให้รู้ตอนนี้
เอาไปเสียเอาให้นี่ เอา กิน จอกน้ำป้านี่ เอาเอ้ย มันนะแม่หมดกินสินหมูน้ำเขานี่ มันนะแม่พ้นเตี้ยนะแม่ หิบกินลูกใช้เข่านะหมูอ่ะดูค่ะอ่ะดูปากอ่ะ ใช้เข่าของกิน มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อกินสินหมูน้ำเขานี่เด้อ
โยมเริ่มหมู
กินยอมเด้อกินยอมเด้อ
สองอัน
ผมเป็นซีโร่ของกินเด้อ
สองอันบุลูกหมูเขาเบิดนะ
ไผ่สีขาวหดสองอันลูกใส่เบิ้งอ่ะดูปาก ขาวของกินมาสุหน้ามึงวันนี้เอาสิป้อนเขาน้อง
หมูเบือกบ่
ป้าถอกเลยถอกเอาใหม่เด้อ นี่ เอ้ยเราสิกินบ่ เมซิตี้ขาวน้อง เดี๋ยวพอปิ้งซีนหมูน้ำเล็กน้อยนี่
ได้หนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเจ้าอยากเขา
ได้หนึ่งหมักม่วงเลย กินไม่สุกนะ
กินแล้ว
เฮ้ยแซ่บนี่ พอละ
อ่ะเบิ้งแม่สิเบิ้งอีเรากินแบบใดเบิ้ง อืม ข้าวบัดนี้เอาข้าวใส่ ใส่เบิ้งข้าวนะเออใส่เบิดนะเออ เออ
ฮะ ฮะ ฮะ
เออ อืมตายแล้ว
หิบกินข้าวนะ
ดับได้บ่ป่วยบ่เนาะ
อร่อย
บ่ได้กวนนะอยู่ปากซองก็บ่มี เจ้าสิกินข้าวกับหยังมื้อแลง
เอ๊ะ
น้อง
กินบ่ปิ้งปลาชมโพนให้
กัน นะ
เออปิ้งปลาไว้ตัวนึง
เออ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 ข้าว
เออฉะนั้นแล้วมามูกบัดที่นะ
ข้าวเด้ลูกข้าวเด้
ที่ไหนมูกบัดที่ไหนมู
เอาเครื่องหนึ่งสินะลูก
โอ้
เอาข้าวใส่ละลายป่ะนี่
บ้งกินอ่ะ
เอาข้าวใส่อีกข้าวนะใส่อีกใส่อีกข้าวนะผสมของกินเอาใส่อีก อย่าปากเอาใส่อีก
อืม
เอาใส่อีกข้าวนะ
มันแฟร์
เออเอาใส่เออเออ
อาจารย์
โอ้ย
จะสิกินกับหยังตอนแรกนี่นะ
เปิดแล้ว
ปิ้งหมูนี่บ่ กินลูก เห็ดหยังนี่นั่นน่ะเออใส่เบิง
หมูก็บัดกดเลยได้
เออเอาข้าวใส่
บัดกดเลยได้จังกูจะ
ข้าวใส่เบิ้งข้าวนะเออใส่เบิดนะข้าวนะเออ
ใช้ลูกใช้มาดิ มาดิ มาดิ
ให้มันสมดุลกับของกิน
ห้ามบาด
อะไร
มาดิ
บาดเจ้า
ไป
เนี่ย
ฟัง
จะดูจะดูจะ
อย่าบายโททีบมือนะลูกบ่ต้องบายโททีบดอกนั่งจบงาม นั่งจบดีปีออกกันนะนั่งจบดี โอ้ยเห็นกระส่ง นั่งจบดีมือนะบ่ต้องบายฝุ่นบายพี่ไอเดียวคือกัน ตั้งตัวกินข้าวนะให้มันอิ่มแล้วไปล้างมือ ตอนกินนะบ่ให้บายหันบายนี่จกแต่เขาคงกินนะพอ
เขาไม่บ้าอีหน่อง เขาไม่จะบ้าเสือ
เสียบจะเห็นยังเสือ ขี้เดียดแต่ว่า
มันจะบ้าไหม
มุเข่าจกใส่ไว้ไว้
เงาะ
บ่สอกันเดียวบ่สอกันน้องมันกินเองมัน ไปนี่นะหมกจะมากินข้าวนะแม่ไว้เจ้านะ
อืม อืม จริงเหรอ อร่อยเลย
เดียว นั่งจบงามแม่บอกนะนางมุ
ตัวนะ
นี่ออก
เอาเครื่องหนึ่งเออ เอาข้าวใส่ไว้ไว้
มองจำได้นะ
อืมอย่ามัน
กินคือดู
แม่บอกว่าให้นั่งจบงาม
อืม
เดี๋ยวอย่าเห็นนะ นั่งจบงามส่งค่าส่งนะโอ๊ย ไอเดียว บอกผู้หนึ่งพยางผู้หนึ่งคุณเจ้านี่ เออเอออันนี้ ใช้ขาวอ่ะดู อ่ะดูปากมีขาวบ่ หามีแต่คงกินเอาขาวใส่ ห่วย
อืม
เฮ็ดดีๆเดียว
อืม
เข้าเลยเอก นี่เริ่มจะกินเลยมึงใหม่เลย
เอาขาวใส่แม่ อ่ะดู บ่พออื่นนะบ่ได้มีขาวเอาขาวใส่
อืม
อืม
กัดเครื่อง
เออเอาเครื่องหนึงแล้วเอาข้าวใส่ลูก
อืม
มันเป็นหยัง
กระดูก
กระดูกกับปลาหันแยกออกบ่ต้องโฮมหมู่บ่ได้อายกิน กัด
กินจิ้ม
จกข้าวใส่ไว้ไว้ข้าวใส่ เอาใส่ทอดข้าวนะคงกินสิกลืนละกะ ฮะเออเอาใส่เบิร์ดบ่ต้องเอาออกใส่เบิร์ดเลยเออ ไปพ้นคือบ่มากินน้ำพ้นมันนะแม่พ้น
อืมคนจะกิน
อืม
เอาข้าวใส่ไว้ไว้ ยกข้าวใส่สิ้นนะบักละลายหนึ่งนะ ใส่อีกข้าวค่ะข้าวน้อยเดียวนะเอาใส่อีกข้าวนะ
อยู่ตัวเล็กตัว
กินดีๆกินดี
อืม เนี่ย
ๆกินดีๆกินดีๆ บ่พาวขึ้นเบิดจังเอาใส่ ยำแรกๆขึ้นเบิดจังเอาใส่
อืมอืมอืม
เบื้องหนึ่งที่คงกินเบื้องหนึ่งกระจกเข่าลูก มันจังท่านกัน เอากินใส่เอาเข่าใส่โลกจกเข่าเบื้องหนึ่งนะ นั่งจบดียังว่าเอาเข่าไว้ไว้
อืม
หยิบจกเอาถอดเข่านะ ใส่อีกหน่อยเดียวหนึ่ง ไม่เป็นอะไรจกเข่าใส่ปากนะ นี่ นี่ โอ้ย
นี่ข่อยพี่โด
อาจจะมีแต่ของกิน
ยังไม่รู้อีมูไข่เขาถิ่มอ่ะ
เจ้าโบจบเด้อ
อืม
หาอิ่มแล
เออ้อิ่มแล้วก็พ่อของกินนะว่าให้อ้าย
ว
แล้วไปกินที่ดอกอืม
อย่าอิ่มเลยอย่าเอาไปกินที่ดอกได้
อื มกินมัน
ไปก็เด้อเพียงเด้อน้ำลายน้ำเด็กน้อยปากเปียกปากลายอ่ะ
ไปไปลุงไปพี่น้อง
ตาตาดีดาลุมตา